ก็สวัสดีก่อนเลยครับผมอยู่กับผมเต้จากช่องมิตรรักแฟนเพลงนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาตามชื่อคลิปเลยนะครับผมแขนใหญ่ใจเกเรคือลือคือลือบึ้มบึ้มนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาดูกันนะครับผมท่าที่ผมจะมาสอนวันนี้ก็คือท่า barbell curl นะครับผมแล้วก็ dumbbell curl นะครับผมซึ่งเพื่อนๆอาจจะฟังว่ามันดูง่ายมากเลยครับผมเป็นท่าที่เอาไว้เล่น biceps นะครับผมก็คือ biceps ก็คือมัดกล้ามเนื้อแขนมัดนี้นะครับผมซึ่งเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ย มันดูง่ายมันดู basic มากแต่ว่าก็ยังมีคนทำผิดอยู่นะครับผมซึ่งมา เรามาท่าแรก barbell curl กันก่อนนะครับ ก็นะครับผมอันนี้ barbell curl นะครับผมคือท่าของเขาเนี่ยนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับผมจะให้ดูจากด้านข้าง ก็คือยกปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ลง สังเกตนะครับผมศอกผมจะไม่ดันไปอย่างนี้นะครับ ศอกผมจะอยู่ประมาณนี้ศอกผมจะอยู่นี้ปึ๊บขึ้นนี้ปึ๊บขึ้นสุดลงสุดก็ค่อยลงนะครับผมท่านลงช้าๆท่านลงช้าๆนะครับผมปึ๊บขึ้นปึ๊บนี้ท่านลงช้าๆนะครับผมสังเกตศอกผมนะครับศอกผมจะไม่มาอย่างนี้ครับศอกผมจะมาแค่นี้นี่สังเกตปุ๊บเป็นนี้นี่เห็นนะศอกผมจะมาแค่นี้นะครับผมก็ลองทำดูนะครับ8 ถึง 12 ครั้งนะครับผมจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ biceps นะครับผมก็คือกล้ามเนื้อหน้าแขนนะครับผมนะ ต่อมานะครับผมก็คือ dumbbell curl นะครับผม ก็ เหมือนกับ barbell curl เปียบๆเลยครับผมแต่ว่าตัวนี้คือเขาจะเสริมสร้างให้แขนทั้งสองข้างแล้วนะครับผมมีสมดุลมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจะเอ็นเอียงซึ่งถ้าเราคุมดัมเบลทีละข้างได้เราก็จะสามารถให้แขนเรานะครับผมใหญ่เหมือนกันสองข้างแล้วก็ คุมสมดุลของแขนได้นะครับผมก็คือใครที่แขนแบบแขนใหญ่ไม่เท่ากันก็คือผมแนะนำนะครับ dumbbell curl นะครับผมเพราะว่าเวลายกทีละข้างอย่างนี้ปุ๊บ เพราะว่าเราสามารถโฟกัสได้ทีละข้างว่าข้างนี้ยกอย่างนี้นะปุ๊บ ยกอย่างนี้นะครับผม ก็การยกก็เหมือนกันเลยครับผมอย่าเอาศอกดันมาอย่างนี้ครับผมพยายามปุ๊บ ลง ปุ๊บลงอย่างนี้นะครับผมซึ่งนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆต้องการให้มันโดนมากๆนะครับผมเพื่อนๆสามารถทำอย่างนี้ได้ครับปุ๊บอย่างนี้แล้วก็บิด ปุ๊บ บิดอย่างนี้นะครับผมสังเกตนะครับว่า ถ้าสมมุติเรายกนี้นะครับผมกล้ามเนื้อแขนทำงานไหมทำงานนะครับผมแต่ถ้าบิดนี้ปุ๊บมันจะทำงานเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับผมก็คือถ้าสมมุติเราอยากจะทำงานให้มันสุดๆนะครับผมก็คือขึ้นปุ๊บแล้วบิดนิดนึงอันนี้นะครับผม ก็ นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น dumbbell curl กับ barbell curl นะครับผมในโปรแกรม Hypertrophy ก็คือ8 ถึง 12 ครั้งนะครับผมลองไปทำดูนะครับ8 10 12ครับผมก็คือจำนวน rep ที่เหมาะสมในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึงข้อผิดพลาดที่ผมเห็นบ่อยๆในยิมนะครับผมก็คือ ข้อผิดพลาดข้อที่1นะครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับผมเวลาเขายกนะครับผม เวลาเขายกเขาจะยกนี้นะครับนี่ครับดูนะครับ ปึ๊บ สังเกตนะครับผมเวลาเขายกปกตินี้อันนี้คือฟอร์มที่ผิดนะครับผมข้อศอกนะครับข้อศอกเขาจะดันมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าอย่าดันศอกขึ้นมาข้างหน้าเวลายกก็ดันศอกแค่นี้ครับปึ๊บนี่ศอกเราอยู่นี้ศอกเราอยู่ตรงแนบลำตัวนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าดันศอกมาข้างหน้านี้เราจะใช้กล้ามเนื้อ biceps น้อยลงแล้วเราออกไปใช้กล้ามเนื้ออื่นมันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับผมนี่ครับดูฟอร์มที่ถูกต้องนะครับผมปึ๊บอย่างนี้ นะครับผม นี่ครับอย่าดันศอกไปด้านหน้าครับศอกอยู่ตรงนี้ครับผมช่วงลำตัวซึ่งวิธีการแก้นะครับผมก็คืออย่างนี้ครับ อย่างนี้ศอกด้านนี้พยายามคุมข้อศอกหรือไม่ก็กดข้อศอกไปด้านหลังนะครับผมไม่ให้ข้อศอกมันล้ำขึ้นมาข้างหน้าอย่างนี้ตอนขึ้นนะครับนี่ครับให้มันปึ๊บแค่นี้นี่แค่นี้ครับผม ก็นะครับผมเมื่อกี้ที่ผ่านไปก็คือโปรแกรม Hypertrophy นะครับผม8 ถึง 12 ครั้งนะครับผมอันเมื่อกี้คือข้อผิดพลาดแรกนะครับก็คือ หัวเข่านะครับผมไม่หัวเข่า <laughs> หัวเข่าอยู่นี่ข้อศอกนะครับผมข้อศอกดันมาปุ๊บมันอย่างนี้นะครับผมข้อศอกมันล้ำนะ เราดูข้อผิดพลาดที่2นะครับขอเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นบาร์เบลแล้วกันครับ จริงๆไม่ใช่บาร์เบลหรอก พวงมาลัยตาสมัยขับรถเมล์ ก็ นี่นะครับผม ก็คือ ข้อผิดพลาดของเขานะครับผมข้อนี้ก็คือ บางคนนะครับผมเวลาเขาจะอย่างนี้เขาจะชอบอย่างนี้ปุ๊บเขาจะชอบใช้หลังช่วยคือกล้ามเนื้อแขนเราก็ใช้กล้ามเนื้อแขนเราไม่ใช่ว่าใช้หลังใช้แรงเหวี่ยงโมเมนตัมเหวี่ยงอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันผิดนะครับซึ่ง เนี่ยครับเหวี่ยงเนี่ยคุณลองนึกดูคุณไปเจอยิมแล้วคุณเหวี่ยงเนี่ยมันก็ปวดหลังมันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อที่แต่ว่าคือไปใช้กล้ามเนื้อที่แบบผิดๆอ่ะคือเราไปใช้หลังล่างซึ่งหลังล่างเราไม่จำเป็นต้องใช้เยอะเลยช่วงแขนนะครับแต่เราไปใช้มันก็เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับผม แต่ว่าท่านี้นะครับผมสามารถใช้ได้ในกรณีที่สมมุติคุณเล่นไปถึง11ครั้งละ แล้วแบบครั้งที่12เนี่ยคุณไม่ไหวคือแบบไม่ไหวจริงๆคุณสามารถโกงได้อึ๊บนิดนึงโกงแอนหลังได้นิดนึงนิดนึงนะคือถ้าสมมุติโกงอ่ะผมแนะนำว่าให้มีคน save ช่วยยกนี้ดีกว่าเนาะ จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับผมแล้วก็เวลาทำเนี่ยครับผม คือมันจะมีคนที่เขาทำตั้งแต่ครั้งแรกเนี้ยตั้งแต่แรกเนี้ยตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งแต่แรกให้อย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง ไอ้ท่านี้นะครับผมเห็นแล้วแบบว่าโอ้โหเกิดความหวั่นไหวในใจทันทีเลยครับผม
เกลียดความหวั่นไหว ที่ก่อตัวในใจฉัน
แล้วก็อาจจะได้เมียกลับบ้านแทนที่จะได้กล้ามนะครับผม ก็นะครับ อันนี้นะครับผมคือ อันนี้นะครับคือโปรแกรมไอ Hypertrophy 8 ถึง 12 ครั้งนะครับผมที่พูดไปเมื่อกี้ต่อมานะครับผมจะเป็น เป็น เล่นแขนเหมือนกันนะครับผมท่าเดียวกันเหมือนกันเลยครับแต่ว่า มันจะเป็นแบบของ นัก งัดข้อนะครับผมคือเมื่อกี้เราไปเล่นแบบว่า hypertrophy คือ 8-12 ครั้งขึ้นสุดลงสุดนะครับผมแต่ของแบบงัดข้อเขาต่างกันไปคือเขาจะเล่นแขนเพื่อว่าเขาจะเอาใช้กำลัง ในช่วงกล้ามเนื้อมัดเล็กในการงัดข้อในการดึงข้อนะครับผม นี่ครับเขาจะทำแค่นี้เองนะครับผมดูนะครับ เขาจะยกปุ๊บนี้ขึ้นนี้สุดนะครับผมหรืออาจจะไม่สุดมากก็ได้คืออาจจะแค่นี้นะครับผมและเวลาเขาลงนะครับเขาลงต้านลงเขาจะลงช้าเพราะว่าเขาจะเค้นกล้ามเนื้อมัดเล็กมาใช้นะครับผมพอลงเสร็จปุ๊บเขาลงแค่นี้นะครับเขาไม่ลงแบบปุ๊บอย่างนี้เหมือนโปรแกรม hypertrophy หรือนักเพาะกายที่ผมบอกนะครับเขาจะลงแค่นี้นะครับผมนัก งัดข้อจะลงแค่นี้ปุ๊บแค่นี้เพราะว่าเขาอยากจะใช้กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับผมก็คือกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เอาไว้ช่วยต้านในการงัดข้อนะครับผม ก็คือช่วงนี้ครับผมคืออันนี้ผมไปลองเล่นมาเองด้วยแล้วก็หลายๆอย่างนะครับผมก็คือมันต่างกันจริงๆนะครับผมก็คือต่างกันในการ ทำมุมต่างกันในการยกนะครับผมก็คือเขาจะยกปุ๊บแค่นี้ แล้วขึ้นก็ขึ้นอาจจะขึ้นสุดแต่ลงเขาจะลงช้าๆเพราะว่าการลงช้าๆเนี่ยมันจะเอากล้ามเนื้อมัดเล็กมาช่วยด้วยเนาะก็คือเขาลงปุ๊บลงแค่นี้ ก็วันนี้นะครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับ ท่าเล่นแขนกล้ามเนื้อ biceps นะครับผม dumbbell curl barbell curl นะครับผม ก็ ถ้าสมมุติท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมกดให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณครับ